สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยนะครับ วันนี้มารับชมนะพญาเต่าเรือนรุ่นรวยรวยรวยนะครับนะองค์นี้เป็นเนื้อกรรมการไม่ใช่เป็นเนื้อสตังแจกกรรมการครับนะจะตอกนี่ครับ2โค้ด1โค้ดแล้วก็2โค้ดด้านบนนี้นะครับนะองค์นี้เป็นองค์ที่สวยสมบูรณ์มากนะครับถือว่านิ้วครบเลยนะครับ เห็นไหมครับนิ้วครบ10นิ้วจมูกโด่งนะครับ นะฮะเม็ดพระศกสวยครับต่อโค้ดคมชัดลึกครับ นะฮะต่อโค้ดคมชัดลึก2โค้ดผิวเดิมๆนะครับ นะคราบน้ำทองสวยมากนะครับเนื้อสตังองค์นี้นะครับ นะฮะ ใช้แจกกรรมการนะครับสร้างมาเพื่อแจกกรรมการนะครับเนื้อสตังนะครับแล้วก็วันนี้นะ ดูรุ่นรวยรวยหลวงปู่หลิวท่านสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2536 ครับ นะฮะเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเพราะชื่อดีเป็นมงคลครับรวยรวยรวยใครก็อยากรวยนะ <laughs> นะฮะมาแกะพัสดุคอนโดกันครับนะเอากล่องด้านบนก่อนเลยนะมี5กล่องครับนะแกะก่อนสักกล่องหนึ่งใช้บริการของ ไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์มานะครับ นะฮะขอให้แพ็คให้แน่นหนานะครับพระเครื่องพัสดุที่ส่งมานะครับแพ็คให้ดีนะครับเพื่อ กันการกระแทกนะครับเกิดความเสียหายโอเคห่อหนึ่งครับห่อใหญ่นะพอสมควรเลยนะครับ เป็นพระรุ่นอะไร โอเคแพ็คดีครับห่อดีด้วยนะ เป็นพระมีกล่องนะครับ <coughs> มีมา2กล่องเป็นกล่องแบบยาวนะครับ นะฮะ นี่ครับ2กล่องครับ นะกล่องแรกนะครับ โอ้โห นี่ชุดกรรมการนะครับนี่คือชุดกรรมการนะครับพี่ๆนะครับ นะโอ้โหสวยมาก นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับขออนุญาตแกะนะครับโอ้โหนี่ครับนี่คือชุดกรรมการครับ นะครับชุดกรรมการครับ นะฮะ รุ่นรวมพลังชุดพิเศษมหาลาภครับ ชื่อของรุ่นนี้คือนะครับ รวมพลังมหาลาภชุดพิเศษนี่คือใช้แจกกรรมการครับนะฮะ จะสร้างที่วัดหนองพังตุอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับปลุกเสกโดยหลวงปู่หลิวหลวงปู่คูณและหลวงปู่ทวนวัดหนองพังตุครับ นะครับ นะฮะประกอบไปด้วย3องค์ครับนะพญาเต่าเรือนนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับเนื้อชินตะกั่วกุศรีสวัสดิ์นะครับนะนี่องค์นี้คือเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงนะครับ1องค์แล้วก็พระท่ากระดาน เนื้อชินตะกั่วอีก1องค์และสวยมากครับปิดทองเก่านะครับอีกองค์หนึ่งคือกระไหลทองครับแจกกรรมการครับนะฮะเดี๋ยวดูทีละองค์เลยนะครับ นี่ครับนี่คือพระอยู่ในชุดกรรมการนะครับ นี่ครับพญาเต่าเรือนรุ่นรวมพลังมหาลาภปลุกเสกโดย3เกจิครับเนื้อชินตะกั่วจะนิ่มครับนะครับพี่ๆจะนิ่มนะครับ นะนี่ถือว่าสมบูรณ์มากครับสมบูรณ์มากครับเพราะมีความนิ่มนะครับ นะฮะยังนิ้วสวยครับจมูกติดชัดนะครับนะ คาบสนิมแดงสิครับสวยมากนะหลวงปู่หลิวท่านใช้นะครับ เนื้อชินตะกั่วที่พบในกุพระท่ากระดานนะฮะอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับมาเป็นชนวนมวลสารในการสร้างนะครับพญาเต่าเรือนนะพระเครื่องชุดนี้นะครับนี่คือรุ่นรวมพลังมหาลาภปี 2539 ครับ นะฮะชุดกรรมการครับครบเซตเลยนะฮะแล้วก็นี่ครับจะมีพระท่ากระดานครับนี่ครับสร้างเพื่อเป็นเกียรติประวัตินะครับเป็นเกียรติประวัติของเนื้อชินนะฮะกุศรีสวัสดิ์ก็คือสร้างพระท่ากระดานไว้ด้วยครับในชุดกรรมการครับ นะสวยสมบูรณ์เลยครับจมูกโด่งนิ้วครบสวยนะครับปิดทองเก่านะครับเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงครับนะสนิมแดงขึ้นสวยมากครับ นะฮะ ชุดกรรมการครับ น่าบูชาน่าสะสมมากครับเพราะราคาไม่ถึงหมื่นครับตอนฮอตฮิตชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการนี่หมื่นกว่าครับหมื่นกว่าครับตอนนี้ชุดกรรมการครับไม่ถึงหมื่นด้วยครับ นะฮะดูสิครับกระไหลทองนะครับแจกกรรมการนะจมูกโด่งนิ้วครบนะครับ นะฮะด้านหลังเป็นยันมหาลาภ